รู้ทันดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย หนึ่งลัคนาราศีนะครับที่ถือว่าเป็นอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่เลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก สิ่งที่อยู่ในใจนั้น นะครับ คนลัคนานี้เป็นลัคนาราศีธาตุน้ำนะครับ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างครบถ้วนอยู่ในตัวเอง ที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้ ผมกำลังหมายถึงผู้หญิงผู้ชายชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คนพิจิกนั้นนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่จะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทาง รักก็รักจริงๆนะครับ เวลามีความรักหรือเวลาเขารักใคร เขาจะทุ่มเทสามารถที่จะเป็นให้ได้ในหลายๆอย่างทีเดียว แล้วก็มักจะจัดสรรหาสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารักเสมอ แล้วก็อย่าได้แปลกใจถ้าเกิดคนพิจิกนั้นมีแรงขับเคลื่อนพิเศษในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการ make money ในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนมาจากความรักนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าถ้าเขาเองนั้นมีความรู้สึกแฮปปี้ มีความรู้สึกปลอดภัย มีความรู้สึกได้รับการ protect ได้รับการดูแลที่ดี มีความรู้สึกได้รับการห่วงหาอาทรนะครับ และอีกหลายๆความรู้สึกที่ไปทางที่ดี คนลัคนาพิจิกก็จะมีแรงขับเคลื่อนแบบประหลาดทีเดียว ที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่จะ make money ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้ได้อย่างดี ในทางกลับกัน ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งหญิงทั้งชาย เกิดมีความยุ่งยากเรื่องความรักเมื่อไหร่ จิตใจขุ่นมัวเมื่อไหร่ รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เมื่อไหร่ รู้สึกเฟลเมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่ามันจะไปดึงสิ่งอื่นๆนั้นให้ชะลอให้ช้าให้ไม่ได้อย่างใจไปด้วย อธิบายให้ชัดเจนอีกนิดนึงครับ คนลัคนาราศีพิจิกทั้งหญิงและชายให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกอย่างมาก ฉะนั้นคนลัคนาราศีนี้ทั้งหญิงทั้งชายเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ แล้วคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับ เดินไปกับคู่ครองกับคนรักของเขาได้อย่างดี ในช่วงนี้นะครับที่ดาวศุกร์เล็งลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวศุกร์อยู่ในเรือนคู่ครอง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยค นะครับ ก็ส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกหลายๆคนจะต้องแฮปปี้ขึ้นในเรื่องของความรัก ฉะนั้นอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณอยู่ในช่วงนี้และทำให้คุณมีความสุข สิ่งนั้นถือว่ามันจะไปได้ในระยะยาวๆ ในทางกลับกันถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณและทำให้คุณมีความรู้สึกทุกข์มากเป็นพิเศษ นะครับ สุดท้ายแล้วชาวพิจิกจะเลือกเลือกเอาความสบายใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าความรักของชาวลัคนาพิจิกในช่วงจังหวะตรงนี้หลายๆคนจะไปในทิศทางที่ดี เพราะดาวหลายๆดวงมันเอื้อ เอื้อให้ความรักมันดำเนินไปในทิศทาง ที่ดี ส่วนดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาที่เขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นั้น ในความหมายตรงนี้เข้าไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธนะครับ ก็ต้องบอกว่า พยายามนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ อย่าไประบาย อย่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังมาก จริงๆ อยากจะบอกให้คุณนั้นเก็บหรือคีปมันไว้เป็นความลับด้วยซ้ำไป คงจะมีแค่เพื่อนสนิทของคุณเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ที่อาจจะรู้เรื่องราวหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะสื่อสารให้เขาฟังเหตุผลเพราะว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าตรงนี้ ยิ่งคนยิ่งรู้มาก ยิ่งมากความครับ แล้วก็ไม่ส่งผลดีเดหาอะไรเลย ทำให้คุณนั้นจุกจิกใจทุกข์ใจด้วยซ้ำไป แต่ภาพโดยรวมๆแล้วผมถือว่าความรักของชาวพิจิกนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะครับ ความรักคุณมั่นคงแฮปปี้ขึ้น มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนผลักดันให้คุณนั้นทำอะไรสำเร็จในหลายๆด้าน โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล